สวยจัง
เนื้อแกะครับ หวานครับผม
Say thank you ด้วยนะคะ คนเก่งอิงบุญ say thank you
แล้วก็เป็นซอสของตัวคารากิเลยครับ
รสชาติเป็นไงอะคะ
จะออกไปทางญี่ปุ่นครับ
อารมณ์เหมือนเทอริยากิ
คล้ายๆครับ
It's that then then that that oh no it's not too much.
นะครับอยากให้อร่อยต้องช่วยกันปลูกต้นไม้
ว้า ว แล้วเมนูแรกค่ะ
เมนูแรกจุดเริ่มต้นของเด็กชายจูค่ะ
ว้าว
ได้เริ่มวิถีชีวิตความเป็นเชฟนะคะ จุดเริ่มต้นมาจากลูกชิ้นกุ้งค่ะ ลูกชิ้นกุ้งทอดที่หลังเลิกเรียน
ลูกชิ้นกุ้งทอด
เตะบอลเสร็จแล้วหิวข้าวก็เลยไปซื้อลูกชิ้นกุ้ง หลังจากทานลูกชิ้นกุ้งแล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก เขาเลยรู้สึกว่าอยากจะทำอาหารอร่อยทำโรงแรมครั้งแรก <laughs> ได้เริ่มทานครั้งนั้นเลยนะคะ ก็เป็นปลาเทอริยากิค่ะ วันนี้เราเสนอทูน่าของเทอริยากิที่ลมควันนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นเมนูจานแรกของการเริ่มเป็นเชฟ
อ่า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 
วิธีการทำอยากให้คุณลูกค้าเริ่มจากกุ้งทอดก่อนนะคะ หลังจากนั้นลูกชิ้นหมูที่ลมควันและหลังจากนั้นทูน่าเทอริยากิ
นี่ ว้าว อ้ำเมนูแรกพ่อ
สำหรับเมนูแรกแม่แม่ชอบอะไรที่สุดครับ
แสงออกปากไหมหรือยังยังอันนี้ยัง
อันไหน
มันมันไม่เหมือนลูกชิ้นมันเหมือน
เหรอ
นะคะ
เล็กแม่
จานนี้จะเป็นลูกชิ้นหมู
ก็ในเรื่องราวของเด็กชายจูไดนิ่งในจานนี้นะครับ ก็หลังจากที่เขาได้เข้าสู่สายอาชีพเชฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ได้เดินทางไปที่เกาะช้างนะครับซาชิมิสไตล์เด็กชายจูไดนิ่งครับผม
อ๋อซาซิมิ
จะประกอบไปด้วยแซลมอนโมเสกครับผมแซลมอนโมเสกเนี่ยเราจะนำแซลมอนไปคลุกกับผง herb ตักแล้วก็ค่อยๆคลุกเอ่อให้มีทุกองค์ประกอบในในคำเดียว
ต้องจานนี้ต้องให้คุณแม่ชิมก่อนนะคะว่าเผ็ดไหม เพราะว่าพี่ไม่เคยชิมเลย
สวย
ขออนุญาตครับผมเสิร์ฟคู่กันกับซอสซาบายองที่เป็นสีเหลืองครับ
ล็อบสเตอร์ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ของแม่เป็นแซลมอน
I like it. Do it.
ไปอ่านเมนูให้คนดูไลฟ์สดฟังค่ะ วันนี้แม่จะดื่มไวน์นะคะ
ตัวนี้จะเป็น Australian wine นะคะ
พ่อ
อร่อยนะ
ถูก ว้าว
ขอโทษครับในเมนูจะเป็นรอบ
อืม
Enjoy ครับ
Enjoy Enjoy ไหมคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็น
อืม
ย่างที่เสิร์ฟมา
ค่ะ
ถ้าวันนี้มีผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแลจานแกะให้กับคุณลูกค้าต่อนะครับ
ถ่ายรูปหรือว่าเดี๋ยวถ่ายทีหลัง
บ้างครับอาหารที่เสิร์ฟ
มีครับ
ชอบเมนูแซลมอนโมเสสมากที่สุดค่ะ
อืม
เดี๋ยวรอดูเมนูแกะจานนี้นะ
ลองจิ้มไหมคะ
จานที่แสดงถึงความเป็นร้านจูเช่นเดียวกันกับจานเนื้อครับผมจาน จะเข้มกว่าครับแกะร้านนี้กินได้สบายเลยครับ
กดดันมากครับ เพราะว่าทุกอย่างมันถูกเอ่อความกดดันเวลาทุกอย่างมันบีบหมดเลยครับผมค่อนข้างที่จะกดดันมากเลย
อยากชิมไอติมมะระนะครับรสชาติมันจะเป็นยังไง
ทำไหมคะ ต่อไปจะทำไหมคะ
ลงเมนูแน่นอนครับผมสำหรับการเดินทางของเด็กชายจูสไดนิ่งนะครับ หลังจากที่เขากลับมาที่จังหวัดนนทบุรีแล้ว เขาก็ได้ติดผลไม้ชนิดหนึ่งมาจากทางภาคตะวันออกด้วยครับอยู่ตรงกลางเสิร์ฟมาคู่กับไอศครีมลิ้นจี่ครับ ด้านบนก็จะเป็นทิวที่เป็นวานิลาทิวครับผม และก็ซอสส้มมะปี๊ดครับ Enjoy ครับ
ขอบคุณค่ะ สวยจริง ๆ ว้าว
แต่อันนี้ no แอลกอฮอล์
ทำไมเขาแบบเสิร์ฟจานเปล่าอะคะ ขนาด no แอลกอฮอล์แล้วเนี่ย อร่อยจริง นี่ของแม่
ป้าป้าคือไป
ถูกใจไหมคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ ถูกใจไหมคะนานุช
หมดแก้วแล้ว
หมดหมดแล้วค่ะ ถูกใจเด็กไหมคะ เอางง
ครับผมหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม อีกลูกหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
ชูเลขหนึ่งให้หน่อย
ให้
เชฟได้ที่
ลูกหนึ่งครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม
นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ดูจริงๆนะคะทุกสัปดาห์
เยี่ยมสัปดาห์เลยเป็นคนจันทร์เหมือนกันครับขอบคุณมากเลยครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูแลเมนูจานต่อไปให้เลยครับ
เดี๋ยวรอรอเจอที่
อันนี้หักมัดจำไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะเรามัดจำยืนสวยๆหันหน้ามาหาแม่หน่อย
ตลอดยามันไม่
มีห้องนี้แต่รอโต๊ะใหญ่นะเรานั่งห้องนี้